คลิปนี้นะครับเราจะมาขับรถเล่นกันนะครับ อ๋อผมลืมว่าผมเปลี่ยนรถ เกือบชน
Turn right.
อ่า อันนี้แล้วสิ ผนังนะครับ กำแพง เนี่ยผมสังเกตเวลาเล่นออนไลน์นะครับ รถของผู้เล่นอื่นเนี่ย จะทะลุรถ เอ็น พี ซี หรือว่าพวกงานก่อสร้างข้างทางนะครับ รถที่ผมขับอยู่ก็คือ Volvo นะครับ เอฟ เอช สองศูนย์สองหนึ่ง หกคูณสี่ นะครับ เป็นรถที่เพิ่มเข้ามาใหม่ในแพท หนึ่งจุดศูนย์จุดห้า แล้วก็แพท หนึ่งจุดศูนย์จุดสาม ของ iOS นะครับ ราคาอยู่ที่ เก้าร้อยสิบ เค นะฮะ ใช้ วี พี สามสิบสอง ในการปลด อีกรุ่นหนึ่งนะครับ เป็นรุ่นธรรมดาเนี่ย ราคาจะอยู่ที่ แปดร้อยแปดสิบห้า เค นะครับ รถทุกคันนะครับ มีข้อดีข้อ เสียแตกต่างกันไปนะ
Turn left.
ไม่มีรถคันไหน สมบูรณ์แบบนะครับ มันก็แล้วแต่ความถนัดนะครับ ความชอบของเราเนาะ
Turn left.
เดี๋ยวผมจะชิดขวานะครับ ให้ อ่า เอา เฮ้ย ทำไม รถ เป็นแบบนั้นนะฮะ คือ ผมกลัวจะไปชนท้ายเขาครับ ดูดิ รถคันนี้นะครับ มีแรงม้าอยู่ที่ อ่า เดี๋ยวผมให้คันม่วงไปก่อน รถคันนี้นะครับ จะมีแรงม้าอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับ แรงบิดอยู่ที่ สามพันห้าร้อย นะครับ แล้วก็มีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียนะ อันนี้ผมขับแบบ อ่า ปกตินะครับ มันก็เลยยังไม่เห็นข้อเสีย แต่ว่าถ้าเราขับแบบ อ่า ความเร็วที่มัน หนึ่งร้อยยี่สิบ สามสิบ ขึ้นนะครับ เราจะเห็นข้อเสียของคันนี้นะ เพราะว่าค่อนข้างนะครับ ควบคุมยาก แล้วก็เวลาถึง หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรนะครับ ต่อชั่วโมงเนี่ย บางรอบนะครับ เครื่องจะดับนะ แล้วก็เราต้องมา อ่า เราจะต้องมาเริ่มตรงจุดใหม่นะครับ แล้วก็แต่ว่าข้อดีของคันนี้ก็คือความเร็วนะครับที่เร็วมาก ใช้เวลาแป๊บเดียวนะครับในการส่งงานนะ ใครที่เพิ่งซื้อมานะครับ ยังไงก็ลองขับให้ชินมือนะครับ ให้จับจังหวะได้มันถึงจะสนุกนะ พอเราจับจังหวะได้นะครับ ชินมือแล้วเนี่ย เราก็สามารถขับได้แบบสนุกสนุกเลยนะ ส่งงานแป๊บเดียวนะครับ เดี๋ยวถ้าเราเจออ่าทางยาวๆนะครับ เดี๋ยวผมจะเร่งจนถึง หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ เพราะว่าถนนในประเทศไทยเนี่ยด่านค่อนข้างเยอะนะเดี๋ยวนะ ขับมาครึ่งทางเองเหรอ รถยางแตกหรือเปล่า เดี๋ยวผมดูก่อน โอ้โห เครื่องยนต์นะครับ นี่ขนาดไม่ได้ชนอะไรเลยนะ โอกาสที่จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะครับ มีน้อยนะ แล้วมันจะชอบเกิดตรงที่ใกล้ถึงโรงซ่อมนะครับซ่อมเสร็จเดี๋ยวเราจะเอาให้ถึง หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ ผมขออ่านแชทก่อนเนาะ เจอด่านอีก นะครับ ขับได้สูงสุด หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ แต่ว่า อ่า มันจะมีโอกาสที่เครื่องยนต์จะดับ ไม่ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะไปลองอีกห้องหนึ่งแล้วก็ขับ
Continue straight.
อ่า หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ ให้ดูตอนเครื่องยนต์ดับ หลายๆคนเนี่ยอาจจะเห็นแล้วล่ะที่ขับคันนี้นะครับ แต่ว่าใครที่กำลังตัดสินใจว่าจะซื้อดีไหมเนี่ย อาจจะต้อง อ่า ใช้เป็นข้อพิจารณาหน่อย ณ แพทปัจจุบันนะครับ แพทหน้าเนี่ยอาจจะมีการแก้ไขนะ
Let's get started. Drive safe. Turn left.
ผมว่าจะปิดเสียง จี พี เอส นะ แต่ก็ลืมนะฮะ
Continue straight.
นี่ไง ฝ่าไฟแดงต่อหน้าตำรวจเลย ตอนนี้ผมอยู่ในอเมริกานะครับ เพราะว่าทางมันยาวนะ มาสำหรับขับแบบความเร็วนะครับ จะแซงไงเนี่ย รถตัวนี้แซงลำบากนะครับ เพราะว่าความเร็วที่มัน อ่า สูงๆแล้วเนี่ย เราจะควบคุมลำบากนะครับ มันจะสายไปสายมานะ
Exit right.
โอเคครับ เราน่าจะเจอทางที่สามารถวิ่งถึง หนึ่งร้อยหกสิบ ยาวๆแล้วนะครับ เพราะว่าอเมริกาเนี่ยไม่มีด่านเก็บเงินนะครับ เท่าที่ผมเล่นมานะ ยังไม่เจอนะครับ อ่ะเห็นไหมฮะ หนึ่งร้อยหกสิบ แล้วเครื่องยนต์ดับนะครับ ก็พยายามนะครับ เลี้ยง พยายามเลี้ยงนะครับ ไม่ให้มันเกิน หนึ่งร้อยหกสิบ นะ พอมันใกล้จะถึงแล้วก็ ผ่อนผ่อนก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยเร่งใหม่ ราคาซื้อนะครับอยู่ที่ ราคาซื้ออยู่ที่ เก้าร้อยสิบ เค นะครับ ราคาขายนะจะอยู่ที่ หกร้อยสามสิบเจ็ด เค นะครับ ก็ลองพิจารณาดูดีๆนะครับ ว่าเราจะขายรถซื้อรถคันนี้ดีไหมนะครับ หรือว่า จะเอาเงินไปรอแพทต่อไปก่อนเผื่อรถคันใหม่มานะครับ ข้อดีข้อเสียเนี่ยก็อย่างที่เห็นเลยนะครับ ข้อดีเนี่ยคือไวมากนะครับ จบงานไวมาก แต่ว่ามีข้อเสียอยู่ตรงที่ว่า เราเร่งได้ถึง หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ ถ้าเราแช่ไว้เนี่ย จะมีโอกาสที่เครื่องยนต์ดับนะครับ แล้วก็ เวลาทำความเร็วสูงๆนะครับ จะควบคุมค่อนข้างลำบากนะ อาจจะไปชนนั่นชนนี่นะครับ แล้วก็เวลาเข้าโค้งที่มันเป็นวงกลมนะครับ อันนี้เราจะต้องชะลอรถนะ พยายามชะลอนะครับ อย่าเร่งเครื่องนะ